ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี ไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง พัดลมโอโกวามาตรฐาน ไอ เอส โอ ประหยัดไฟเบอร์ห้า เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เวลาจะสร้างหนังสร้างละครสักเรื่องเนี่ย มันก็ต้องมีการติดต่อนักแสดงดูบทประพันธ์ต่างๆแล้วก็ต้องวางแผนโฆษณาครับ เวลาวางแผนโฆษณาเนี่ยนะครับบางทีมีปัญหาหลายเรื่องนะครับ วันนี้ คนหัวหมอเลยขอเสนอเรื่อง แผนการโปรโมทเชิญรับชมครับ
โอ้ย ยังไงยังไงนักร้องเพื่อชีวิตอย่างผมเนี่ยไม่ยอมหรอกจะให้ผมเล่นหนังโกนหัวเนี่ยรับบทเป็นพระผมไม่ยอม
เออ เออใช่หมดหล่อหมดเลยจริงหรือเปล่าพี่ออนก็ไม่ยอมอยู่ๆนะจะให้พี่ออนตัดผมสั้นทรงจีจ้าโอ้โหรักไม่ได้
ใช่แล้ว โอ้จีจ้าแล้วก็ปลอมกาครับ
เฮ้ย บ้า
แม่แล้วจะให้เราเอาบทมาให้เราดูทีหลังให้เซ็นสัญญาชิงโปรโมทก่อนเนี่ยยังไงยังไงแม่รับบ่ได้
เออ เออ รับมา เออ
โอ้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  no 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 คุณดาราขาวินทั้งสองคะถ้าคิดจะถอนตัวตอนนี้เหรอคะ
เฮ้ย อะไรเข้าสิ
แสบหู
ไม่มีทาง
<laughs> คือผมจะอธิบายนะครับ
ครับ
คุณสองคนเนี่ยได้เซ็นสัญญากับทางบริษัทหัวหมอเดอะมูฟวี่เรียบร้อยแล้ว
เออ
นะครับแล้วทางบริษัทเราก็ได้ทำการโปรโมททุกคณะเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกใครแม่
ทุกแขนงเรียบร้อยว่ามีคุณสองคนเนี่ยเป็นดารานำงั้นคุณจะมาบิดพลิ้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
โอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะเพราะคุณน่ะเล่นมัดมือฉลาเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
มัดมือชกแบบนี้ส่งบทมาที่หลังแล้วก็บอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงโอ้ยใครจะรับได้ล่ะคะอืม
แต่ยังไงคุณสองคนก็เซ็นสัญญาแล้วนะคะ
<laughs> สัญญงสัญญาอะไรผมไม่สน่อะไรแหละครับ
ใช ไม่สอน
เล่นให้เราเซ็นก่อนแล้วปลดมาทีหลังเนี่ย
ใช่
แต่คุณได้เซ็นสัญญากับทางบริษัทของเราเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ทำการโปรโมทไปทุกหย่อมย่าว่ามีคุณสองคนเล่นอยู่ๆคุณจะมาบิดพลิ้วอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าคุณไม่ชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ผมจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงยังไงผมก็ไม่ยอมหรอกเพราะผมไว้ทรงนี้มายี่สิบห้าปีจู่ๆจะไม่ให้โกนหัวเลยเป็นบทพระมันรับไม่ได้
ใช่ อืม รับไม่ได้ใช
ถ้าคุณไม่ยอมผมเสียหายผมจะฟ้องคุณ
่
เฮ้ย
ไม่งั้นปรึกษาอาจารย์ประมาณเลยเออโต
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับโอ้โหว่าไงพี่แอด
สวัสดีค่ะ
ว่าไงพี่แอด
น้องน้องชายพี่แอด
ว่าไงพี่เปียก
ว้าย
เปียก
เปียกครับเปียกว่าไงเปียกเป็นไง
คือผมเปิดบริษัทหนังแล้วทีเนี้ยมีคนมาเซ็นสัญญากับผมว่าจะเล่นหนังให้ผม
อ่า
อยู่ๆเนี่ยไม่เล่นอย่างนี้ผมฟ้องเอาผิดได้ไหมครับ
อ้าว มีสัญญาตกลงไว้แล้วมาเบี้ยวกันแบบนี้
ครับ
จะปล่อยทำไมอ่ะ
<laughs> ฟ้องเลยดีกว่า
ฟ้องเนี่ยค่าเสียหายไปเลย
<laughs> เป๊ะไหมครับ
ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่าเป๊
หัวหมอสุด
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
ศิลปินคนไหนเบี้ยว
นี่ครับคุณคุณชาดำเย็นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยว เอาจากพี่แอดพี่แอดพี่แอดกับพี่ออนเบี้ยวเหรอ
อย่างนี้ครับ
เบี้ยวไงไปเบี้ยวเขาทำไม
ครับคืออย่างนี้ครับเขาจะให้ผมโกนหัวเลยเป็นพระผมรับไม่ได้เพราะผมเลี้ยงไว้มายี่สิบห้าปีแล้วครับ
อ้าวแล้วตอนที่คุณรับคุณไม่รู้ว่าต้องโกนหัว
โอ้ยส่งบทมาให้ทีหลังทีแล้วไม่รู้
ให้ดูบททีหลังเหรอ
ครับผม
ถ้าแบบนี้ข้อกฎหมายมัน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 พลิกแล้ว
พลิกยังไงครับอาจารย์
อ้าว คุณส่งบทให้เขาดูทีหลังเมื่อเขาไม่สามารถรับบทได้เขาก็มีสิทธิ์เลิกสัญญา
คำชวนใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณติดต่อกลับมาที่นี่ครับ